ขับทำเขาดีทำไมอ่ะ
แม่ค้าเขาก็ต้องยิ้มสิเขาอยากขายของอ่ะสีม่วงคือร้านไอติม
แล้ว ทำไมปากมันดำแบบนั้นน่ะ
ตรงเขาไม่หล่อมั้งอ่ะเอาสีม่วงไปหาร้านไอติมสิ
เอ้ยเขาใส่เสื้อผ้าด้วยแล้วก็เอาลูกโหมแบบนั้น
เออเขาเป็นพ่อค้าผู้ชายเอาสีม่วง
เจ้า มี
สีม่วงไปหาไอติมซิอยู่ตรงไหนครับ
นี
เก่งมา
่
กต่อไปสีอะไรดีครับ
เอา
สีอะไรดีนะ
สี
สีเขียวสีเขียวร้านนี้เขาขายอะไรอ่ะสีเขียวอ่ะ
เขียว รองเท้า
อุ้ย ใช่ใช่รองเท้านี่นาผู้หญิง
เอ๊ะเนินมะปรางเขาเรียกหมู่บ้านอะไรนะบ้านอะไรนะ
ไป บ้านมุงป่ะ
เออบ้านมุง
สีต่อแล้วก็บ้านรักไทย
แม่ไม่ต้องพูด
ต่อไป ต่อไป
แม่ไม่ต้องพูด
ไม่โอเคคุยกับนิวอย่างเดียวสีอะไรครับ
สี เหลือง
สีเหลืองสีอะไรแน่
สีฟ้า
สีฟ้าเขาขายอะไรดูสิ
เสื้อผ้า
โอเคสีฟ้าขายเสื้อผ้ามีกางเกงด้วยต่อไปสีอะไรครับ
สีส้ม
สีส้มขายอะไรนะ
เอาสีแดง
สีแดงขายอะไรขอดูหน่อย
ขายสีแล้วก็ขายสี
อ๋อขายเครื่องเขียน
ไม่ใช่เขาขาย
มีดินสอด้วยใช่ไหม
นี่เขาอันนี้อะไรเนี่ย
ดินสอสี
นี่อันนี้แหละ
ไม่รู้เหมือนกันเขาเป็นกล่องๆใช่ไหมโอเคเขาขายสีเป็นกล่อง
สี วาดปากแล้วอันนี้อะไรเนี่ย
ๆอ๋อมีวัดปากด้วยเหรอ เขาขายสีเป็นกล่องๆเขาเรียกว่าร้านเครื่องเขียนไปเอาสีแดงไปหาร้านเครื่องเขียนหน่อยสิ สีแดงไปหาอุปกรณ์วาดรูปวาดเขียนเครื่องเขียน ต่อไปสีอะไรครับ
สีอาสีหนังสือ
สีหนังสือตรงไหนวะสีหนังสือ
อันนี้
อันนี้เป็นร้านขายอะไรนะ
ขายหนังสือ
ขายหนังสือมีหนังสือเยอะแยะเลยสี
สีส้ม
ส้มขายหนังสือต่อไปสีอะไรครับ
เอาสี
สีเหลือง
ไม่ใช่
สีเหลืองขายอะไรเนี่ย
เอาว่าไฟ
สีเหลืองขายอะไรเนี่ย
ขายของเล่นของเล่น
ใช่ของเล่นไหม
สีเหลือง
โอ้เด็กมาดูของเล่นเต็มเลยสีเหลืองขายของเล่นถูกต้องไหมดูสิ
ทำไมมันมีมีดด้วยอ่ะ
มีมีดด้วยเหรอใช่มีดหรือเปล่า
อะไรมันขนๆแบบนั้นน่ะ
อ๋อมันเป็นกระจกลูกมันเป็นกระจกเขาแอบดูตรงกระจกไงมันเป็นเห็นไหมมันเป็นกระจกหมดเลยเห็นไหม มันเป็นกระจก
นี่จากตรงนั้นอะไรเนี่ยลูกกระตา
ตุ๊กตามั้งตรวจข้อสอบสิแทนแทนแทน้
เต นทาราแลนทาราแลนตา
ทาลาแลมทาลาแลมทาลาแลมถูกทุกข้อไหม
แลน เธอเอาไว้แต่ไม่รักไม่รักไม่รัก
รักรักรักเก่งจงงำงำงำรัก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 คนเก่ง
รักโอ้ยได้มองนิ้วก่อนสิ
มาดูแม่มาช่วยแม่ดูหน่อยสิเขาขายอะไรมั่งเนี่ยร้านเครื่องเขียนขายอะไรมั่งร้านนี้ขายอะไรมั่ง
เอานี่ก่อนดิไม่ได้เอาหนึ่งหน้ากับ
ร้านนี้ขายอะไร
รองเท้า สี พ่อกาเอาเดี๋ยวนี้ก่อนพ่อการ ดินสอ เกงเกงเสื้อกันหนาว หนังสือ เสื้อกันหนาว ไอติม มะเขือเทศ อมยิ้ม ไข่
ไข่ ไข่หรือช็อกโกแลต ไข่เหรอ
ว่าไข่มัน แตงกวา แอปเปิ้ล ผักสลัด มะเขือเทศ รถเข็น สกูตเตอร์ สีจักรยาน
เก่งมาก